สบายดี สบายดีพบกับตู้หวังเนาะมื้อนี้ตู้หวังจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าโทรศัพท์เนาะโทรศัพท์เพื่อความสะดวกเนาะการตั้งค่าที่สำคัญที่สุดเนาะที่ทุกคนอาจจะยังบ่ฮู้มาเนาะจะต้องได้เข้าที่การตั้งค่าเนาะแล้วก็เลื่อนขึ้นมาเลื่อนขึ้นมาซอกหาการตั้งค่าอัจฉริยะเนาะเห็นบ่เนาะเห็นบ่เนาะมาอยู่ในการใช้งานอัจฉริยะนี่เนาะทุกคนควรจะนำใส่รูปแบบนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นความสะดวกสบายเนาะทุกคนควรจะใส่การตั้งค่าอัจฉริยะนี่เนาะเห็นบ่เนาะการการใช้งานอัจฉริยะนี่เนาะตู้หวังจะมาแนะนำสมาร์ทตัวทำอิฐนี่เนาะตัวแรกๆนี่เนาะเข้าไปนี่ตัวนี้ถ้าเฮากดเปิดนี่เนาะเลื่อนขึ้นจะเป็นการปลดล็อกเนาะเลื่อนลงจะเป็นการถ่ายรูปวาดตัวสีเพื่อเข้าสู่หน้าการโทรเนาะวาดอักษร M เนาะเพื่อเข้าสู่การฟังเพลงวาดเส้นเพื่อเปลี่ยนเพลงวาดตัว E เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์เบราว์เซอร์วาดตัว W เพื่อเข้าสู่ WeChat เนาะวาดอักษร F เพื่อเข้าสู่ Facebook วาด underscore หรือว่า S เพื่อเปิดใช้งาน Gmail เนาะบันทึกท่าทางเนาะตัวนี้เนาะเป็นการบันทึกท่าทางยกตัวอย่างเนาะก็จะมานำใส่วาดตัว F เพื่อนำใส่ Facebook เนาะแล้วก็เมื่อเป็นแบบนี้แล้วเนาะบันทึกการเมื่อเขากดเปิดเรียบร้อยแล้วก็ให้มาบันทึกท่าทางนี้ก่อนเนาะถ้าบันทึกแล้วเราก็เรียบร้อยเลยนะบัดนี้กลับขึ้นมาอีกเนาะการใช้งานโดยไม่สัมผัสนี่เนาะการใช้งานโดยไม่สัมผัสนี่จะเป็นการเช็คดูภาพหน้าจอบ่เนาะปลดล็อกโดยไม่สัมผัสนี่จะเป็นแบบนี้เนาะปลดล็อกโดยไม่สัมผัสนี่จะเป็นการการสแกนใบหน้าบ่เนาะแล้วก็กลับมาเปิดปิดหน้าจอแบบอัจฉริยะนี่เนาะตัวนี้หน้าจอสว่างเมื่อจกออกจากกระเป๋าเนาะยกตัวอย่างเขาจะใส่เอาโทรศัพท์ใส่อยู่ในกระเป๋าธง ຖົງໂສ້ງเนาะ ຖົງโສ້ง ຖົงเสื้อ หรือว่ากระเป๋า กระเป๋าเหรียญเนาะ เมื่อเราจกออกมาแล้วก็หน้าจอมันจะหุ่งขึ้นมาเลยเนาะ จะบ่ได้นำใส่ปุ่ม power นี่หลายครั้งหลายคราวเนาะ มันจะเฮ็ดให้มันเสียหาย แล้วก็ตัวที่สองนี่แตะหน้าจอสองครั้งเพื่อให้หน้าจอสว่างขึ้นเนาะ ดัดๆแบบนี้ก็ถือว่าหน้าจอมันจะสว่างขึ้น หน้าจอสว่างเสมอนี่เนาะ ตัวนี้บ่ใส่นะ แตะสองครั้งเพื่อปิดหน้าจอนี่ก็นี่ก็สำคัญเนาะ เดี๋ยวนี้ตู้วางจะมาเปิดนี่ เปิดนี่เนาะ สองอันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วเนาะ เอาบัดนี้กลับมา กลับมาเบิ่งการโทรอัจฉริยะเนาะ การโทรอัจฉริยะนี่ การโทรอัจฉริยะเราต้องเปิดก่อนเนาะ การรับสายอัจฉริยะ สวิตช์อัจฉริยะ การปิดเสียงอัจฉริยะ ปัดเพื่อรับสาย ตัวนี้นะ ตัวนี้ถ้าว่าผู้ใดที่ว่าต้องการตั้งค่าอันใดอันใดก็สามารถตั้งค่าได้เนาะ แต่ว่าตู้วางนี่จะบ่เลือกเนาะ จะบ่เลือกแต่ว่าเดี๋ยวจะกลับมาตั้งค่าคืนเนาะ ถ้าว่าผู้ใดที่ว่าอยากจะเลือกการใช้งานอัจฉริยะก็สามารถเลือกได้เนาะ ตัวนี้การเขย่าเพื่อเปิดไฟสายเนาะ ตัวนี้เนาะ ถ้าว่าเราเปิดตอนเราเขย่าเขย่ามันจะเปิดไฟสายขึ้นมาเนาะ ใช้งานเลยนะ ใช้งานเลยเนาะ โอเค บัดนี้วิธีการซูมในการเอียงโทรศัพท์นี่ การเตือนอัจฉริยะนี่เนาะ แล้วแต่เนาะ แล้วแต่การนำใส่ เอาถือว่าการใช้งานอัจฉริยะสรุปเนาะ สรุปเนาะ พวกเราทุกคนก็จะต้องได้ตั้งค่าการใช้งานอัจฉริยะนี่เพื่อความสะดวกสบายเนาะ เพื่อความสะดวกสบายจะ จะบ่ได้ให้มันพบความยุ่งยากเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าจะเป็นประโยชน์ให้แก่ท่านผู้ที่ว่านำใช้สมาร์ทโฟน เพื่อเป็นแบบมืออาชีพเนาะ ขอขอบใจ